คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writer ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ฟังครับพูดถึงรางวัลชมนาทเนี่ยต้องทราบดีนะครับว่าเป็นการประกวดงานเขียนของนักเขียนหญิงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยกำลังจะประกาศผลครับ แต่วันนี้ครับนักเขียนที่มาพูดคุยกับเราเป็นนักเขียนจากการประกวดเมื่อปีที่แล้วคือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเธอเป็นเจ้าของนวนิยายชื่อว่าปล่อยนะครับ คำเดียวเลยครับ ปล่อยครับ ปล่อยคืออะไร ปล่อยมีที่มาจากไหนนะครับ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคนเขียนคือคุณกุ้งกชกรนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเรา สวัสดีครับคุณกุ้งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็คงจะไม่ช้าเกินไปที่จะบอกว่าขอแสดงความยินดีย้อนหลังนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ อ้าว คราวนี้เรามาพูดถึงดีกว่าว่าจริงๆเนี่ยตัวตนของกชกรเนี่ยเริ่มต้นเส้นทางการอ่านการเขียนยังไงครับ
จริง ๆ เป็นคนชอบเขียนอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
คือชอบเขียนบันทึกค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วค่ะ
อืม
จะเขียนเป็นพวกไดอารีของตัวเองอะค่ะ ที่จะมีการจดบันทึกเรื่องราวต่าง ๆในชีวิตเอาไว้อะนะคะแต่ว่าพอมาเริ่มเขียนจริงจัง
ครับ ครับผม
น่าจะเป็นช่วงที่ ที่เริ่มเจอกับปัญหาของชีวิตในครอบครัว อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ ก็จะ เราก็จะใช้การเขียนเนี่ยเหมือนเป็น เป็นเครื่องมือในการเยียวยาจิตใจเรา
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็ ก็ ก็เริ่มจริงจังกับเรื่องของการเขียน ณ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  ช่วงเวลานั้นเงี้ยค่ะ
ครับนั่นแสดงว่าจริงๆเนี่ยก็คือเราเขียนสะสมมาเรื่อย
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ไปเผยแพร่ที่ไหนใช่ไหมฮะจนกระทั่งมาถึงจุดที่เราคิดว่าการเขียนจะเยียวยาจิตใจของเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราคิดว่าผลงานเหล่านั้นเนี่ยน่าจะเผยแพร่ให้คนอื่นได้
ค่ะ
ได้รับรู้ด้วยใช่ไหมฮะ อยากจะรู้อยากจะถามนิดนึงครับว่าคุณกุ้งเนี่ยนำแนวคิดของตัวเอง
ใช่ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองที่ถ่ายทอดผ่านผลงานเนี่ยไปเผยแพร่ในเวทีไหนบ้างครับ
ที่ผ่านมาจริง ๆ เป็นคนมีประสบการณ์ยังไม่มากนักอะนะคะแต่ว่าที่
ครับ
ที่ผ่านมาที่เคยเขียนก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ อย่างเขียนนึ นิทานค่ะ มูลนิธิเด็ก ในในธีมในเรื่องของถ้าโลกนี้ไม่มีนิทานนะคะ
อืม อ๋อครับผม
ก็น่าจะช่วงปี หกหนึ่ง ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ อ่า วรรณศิลป์อุเชนีค่ะ
อา
ที่เขียนในธีมเพียงแค่เม็ดทรายค่ะ
ครับครับ
ก็ ก็ ก็เข้าร่วมในส่วนของการประกวดด้วย
ครับ
แล้วก็มาถึงรางวัลชมนาทเนี่ยค่ะที่
อา
ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ หนึ่ง ค่ะ
ครับผม ครับผม
เรื่องปล่อยค่ะ
ใช่ ปล่อยเนี่ยนะฮะ แต่จริงๆคุณผู้ฟังก่อนหน้าที่เราจะเข้ารายการเนี่ย
ค่ะ
เราได้พูดคุยกับคุณกุ้งนะครับ แล้วคุณกุ้งบอกว่าเธอเคยส่งผลงานไปร่วมในโครงการประกวดเรื่องสั้นของ Daily News ด้วยนะ คุณผู้ฟังคงจำได้นะครับ
อาใช่ค่ะใช่ค่ะ
แสงสว่างที่กลางใจใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ช่วงนั้นรู้สึกจะได้ลงช่วงวันครูด้วยมั้งคะ
ใช
น่าจะเป็นเรื่องที่เราเขียนเกี่ยวกับเรื่องวันครูค่ะ
่ๆๆครับผมครับ เนี่ยผมก็คิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะพอตามหาอ่านได้นะฮะ
ค่ะ
อ่านย้อนหลังลองดูนะครับ
ค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ และผมก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังคงจะรู้สึกเหมือนผมนะครับ ว่าคุณกุ้งเนี่ยเป็นสายประกวดนะ จริงๆนะ คือคุณกุ้งอาจจะถ่อมตัวนะครับ
<chuckles>
บอกว่าตัวเองยังมีประสบการณ์น้อย แต่ไม่เลยครับคุณผู้ฟัง ผลงานที่พูดมาในเวทีต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ฝีมือของเธอทั้งนั้นนะครับ อ้าว แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของปล่อยนะฮะ ผมถามนิดนึงครับว่าจากการที่เราเป็นคน
ค่ะ
เอ่อ ชอบอ่านนะครับ ชอบเขียนบันทึกอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของการอ่าน คุณกุ้งมีนักเขียนที่เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจหรือชอบอ่านงานของใครเป็นพิเศษไหมครับ
อืม ค่ะ จริง ๆ มีนักเขียน ถ้าพูดถึงนักเขียนเนี่ย อาจจะไม่ได้แบบเชิงนวนิยายนะคะก็จะเป็นนักเขียน
ครับผม
อ่า อย่างที่ในดวงใจจะเป็นคุณธีรภาพ โลหิตกุลค่ะ
อ๋อครับผม
คือท่านเป็น อ่า นักสารคดีอิสระอะนะคะค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็อ่านงานของท่านด้วยที่ว่า คือเราจะนึกถึงเวลาเราพูดถึงสารคดีเนี่ยค่ะ เราจะนึกถึงงานที่ข้อมูลเยอะ
ครับ
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ อ่านแล้วแบบอาจจะน่าเบื่อ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณธีรภาพเป็นนักเขียนที่ทำให้งานสารคดีอะมีชีวิตชีวาค่ะแล้วก็แบบ
อืม
ค่ะ น่าติดตาม โดยเฉพาะภาพ ภาพถ่ายฝีมือของท่านเองค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เอามาประกอบในเล่มอะค่ะ รวมถึงการตั้งชื่อเรื่องชื่อหนังสืออะค่ะ
อืม ครับ ครับ
มันทำให้อยากติดตาม แล้วก็เป็นหนังสือที่แบบภาษาสวยอะค่ะ อย่างเช่น
อืม
สายน้ำและความทรงจำ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
เรื่องของสายน้ำภูเขาและเงาอดีต อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืมอืม
เอ่อ คนไทยในอุษาคเนย์ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
กระเตงลูกเที่ยว อะไรเงี้ยค่ะ
อา
เราก็ เราอ่านแล้วเรารู้สึกว่า เออ เราได้ เราได้รับพลังจาก จากหนังสือ รวมถึงภาพถ่ายของคุณธีรภาพด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลย ก็เลยเป็นนักเขียนที่เราติดตามงานค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ถ้าเป็นนวนิยาย
ครับผม
จริง ๆ กุ้งไม่ค่อยได้อ่านนวนิยายมากนัก แต่ว่าที่ชอบ ชอบมาก ๆ เป็นเรื่องปุรากงค่ะ
อ๋อ ครับผม
ของโสภา สุวรรณอะนะคะค่ะ
ครับครับ
เป็นเรื่องที่อยู่ อยู่ในใจ แล้วก็อ่านรวดเดียวจบ เพราะว่าเราชอบ ชอบภาษาเขียนของ ของท่านน่ะค่ะรำรวมถึงการบรรยายฉากอะไรต่าง
ครับ
ๆ ที่ทำให้เรา เรานึกภาพตามไปได้ในสมัยนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อื
การ การถ่ายทอดได้แบบมีชีวิตชีวาค่ะ ก็จะ จะนึกอีกอันหนึ่งที่รู้สึกประทับใจก็จะเป็นตัวเอกของเรื่องอย่างหนูตุ่นน่ะค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
ที่ ที่เป็นพัฒนากรผู้หญิงที่ไปทำงานที่ภาคใต้ที่ปัตตานีอะนะคะ ปุ ปุรากง
อืม ครับผม
แล้วเราก็ได้คาแรกเตอร์ของตัวเนี้ยค่ะ ที่เรารู้สึกว่าเวลาเราเขียนหนังสือเราอยาก อยากที่จะมีตัวเอกที่มีคาแรกเตอร์เหมือนหนูตุ่นน่ะค่ะ
อืม ครับ
ที่เป็นแบบเท่ ๆ แล้วก็แบบว่าอุดมการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆ ครับผม ครับผม
ค่ะ
นะ
ซึ่ง ซึ่งตัวเอกอย่างทอฝันในเรื่องของปล่อย
ครับ
กุ้งคิดว่าก็มีบุคลิกบางอย่างที่เหมือนกับหนูตุ่นในปุรากง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืมๆ นะจริง ๆ เนี่ยมันเป็นการสั่งสมนะคุณผู้ฟัง แล้วก็อย่างที่หลายคนเขาบอกนะครับว่า ความทรงจำความประทับใจเหล่านี้นะครับ จะออกมาเองโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจให้เหมือน
อืม
แต่มันก็
อืม จริงค่ะ
มี
จริง
บางอย่างที่คล้ายกันอะนะครับ เออแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะจริง ๆ แล้ว แล้วคุณผู้ฟัง ผมทราบมาว่าคุณกุ้งเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของด้านการพัฒนาด้วยนะ
อ๋อ
ผมว่าอย่างงั้นมันสอดคล้องกันไปหมดเลยนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
เออนะเอาไหน
<chuckles> ค่ะๆ
ๆ ก็พูดถึงเรื่องปล่อยแล้วเนี่ย
ๆอาจจะมีส่วน
มาถึงผลงานชิ้นนี้เลยครับคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ
รางวัลชมนาทรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ จากงานเขียนที่มีชื่อว่าปล่อยคำเดียวเนี่ยนะครับ เป็นยังไงครับที่มาที่ไปของเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
เล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่ามีแรงบันดาลใจมาจากไหน หรือว่ามีเรื่องอะไรที่อยากเล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องปล่อยเนี่ย จริง ๆ ปล่อยนี่เกิดขึ้นช่วงที่โควิดกำลังระบาดเลยค่ะ
อ๋อครับผม
เป็น เป็นยุคที่โควิด สิบเก้า ระบาดแบบ แล้ว แล้วเราเป็น อ่า คนทำงานที่ต้องลงพื้นที่อะค่ะ
ครับ
ด้วยว่าเราต้องไปสัมพันธ์กับชุมชนน่ะค่ะ
ๆใช่
พอโควิดระบาดปุ๊บ ชุมชนก็ไม่อยากให้เราไปเนาะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างกลัวกัน
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับๆ
เขาก็กลัว ใช่ค่ะ ชุมชนบาง บางที่ก็ปิดไปเลยนะคะ ห้ามคนนอกเข้า
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็กระทบกับงานเรา ซึ่งว่าเราทำงานยากมาก อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า โอ้ ช่วงนั้นเครียดว่าจะ จะทำยังไง ก็มีอยู่วันหนึ่งที่ขับรถอยู่
อา
แล้วก็เราเปิดฟังเพลงอะค่ะในรถ
ครับ
แล้วมีเพลงของคุณหนุ่มกะลาขึ้นมาค่ะ
ครับ อ๋อ
เป็นเพลงชื่อเพลงปล่อยเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
อ่า ค่ะ ก็จะเป็นเพลง อ่า น เนื้อเพลงจะบอกว่า ปล่อยความคิดทิ้งไว้ให้ใจไม่ต้องคิด เงี้ยค่ะ
อาใช่
ปล่อยชีวิตไปตามแต่โชคชะตา อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะฟังแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ เพลงนี้มันความหมายดีจังเลย คือแบบชีวิตมันไม่ต้องแบกอะไรเอาไว้เยอะก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
บางอย่างก็แบบปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เงี้ยค่ะ
ใช่
เราก็เลยเอาตัวเนี้ยค่ะมาเป็นไอเดียว่า เออ เนาะ ถ้า ถ้าคน คนสักคนหนึ่งจะแบกเรื่องอะไรเอาไว้เนี่ย เขาจะแบกความหนักของเรื่องที่เกี่ยวกับอะไร อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราคิดต่อ เป็นเรื่องของความพลัดพราก อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเราจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มันก็เพียงแค่เราปล่อย ปล่อยความทุกข์นั้นออกไป แล้วก็ทำ ค่อย ๆ ทำความเข้าใจกับชีวิตที่มันเกิดขึ้น อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น
ครับผม
เป็นไอเดียที่เอามาเขียนโครงเรื่องของเรื่องปล่อยค่ะ
ครับผม อืม น่าสนใจมากคุณผู้ฟัง เราฟังนักเขียนหลาย ๆ ท่านที่พูดมานะครับ ก็มีแรงบันดาลใจต่าง ๆ กันไป วันนี้เราได้ฟังคุณกุ้งพูดถึงที่มาที่ไปของปล่อยเนี่ยมาจากเพลงนะครับ น่าสนใจมากๆนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้ววิธีคิดของคุณกุ้งเนี่ยผมว่าในแง่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเสริมพลังให้กับจิตใจนะเยียวยาจิตใจแล้วก็เสริมทำให้เออคนเราบางครั้งเนี่ยมันก็อย่างที่ว่านะที่คุณกุ้งว่าเนี่ยถูกเลยไปแบกมันเอาไว้มากมันก็ทุกข์เปล่าๆนะฮะปล่อยมันบ้างวางมันบ้างเนาะอืมครับผม
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะๆ ค่ะค่ะใช่ค่ะถูกค่ะ
ครับเห็นด้วยเลยนะครับอ่าแล้วผมก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงจะเห็นด้วยนะครับอ่ะทีนี้อยากจะถามต่อไปเลยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยใช้เวลาเขียนนานไหมครับ
ค่ะ โอ้โฮ นานมากค่ะเพราะว่าเหมือน
ครับ
เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังว่า เราเป็น เป็นคนทำงานประจำอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาเราไม่ได้มีช่วงเวลาว่างที่จะเขียนได้ทั้งวันตลอดเนี่ยค่ะ
ครับครับ อืม ครับ
ต้องมีวินัยในเรื่องของการเขียนน่ะค่ะวันหนึ่ง
ครับ
ห้า นาที สาม นาที เพื่อที่จะให้เราได้มานั่งเขียน แล้วก็จำคาแรกเตอร์ของตัวละครได้
อืม
เงี้ยค่ะ
ครับ
รวมถึงอารมณ์ที่มันต่อเนื่องอะค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นบทเรียนสำคัญมากว่า ตอนที่ประกวดชมนาทปี น่าจะสักปี หกสองหกสาม
ครับผม
ที่ไม่มีใครได้รางวัลน่ะค่ะ
ใช่ๆ
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็ไปฟังคอมเมนต์ของท่านกรรมการน่ะค่ะ
ครับผม
เรารู้เลยว่า จุดที่เราบกพร่องเป็นเรื่องของความต่อเนื่องอะค่ะ
อ๋อ
ด้วยความที่เรา เราไม่ได้เขียนเรื่องในทุก ๆ วัน เรานึกขึ้นได้แล้วเราก็มานั่งเขียน
ใช่ อ๋อ
ทีเนี้ยอารมณ์มันไม่ต่อเนื่อง
ครับ ครับ
ตัวละครบางทีก็ผิด ๆ ถูก ๆ อะนะคะ
อ๋อ
ชื่อเนี่ย อันเนี้ย อันนี้สำคัญมากเลยว่าถ้า
ครับผม
ถ้า ถ้าเราจะเขียนเรื่องเนี่ย มันจะต้องแบบใช้เวลากับมันน่ะค่ะ อย่างน้อยสัก
ครับ
สาม นาที ห้า นาที แต่ทำทุก ๆ วัน อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มันจะทำให้เราสามารถเขียนเรื่องได้อย่างแบบ อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีอารมณ์ที่มัน มันไม่ต้องมานั่ง บิลด์ ใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ๆๆอันนี้เห็นด้วยเลยครับจริงๆเนี่ยคุณผู้ฟังคงจำได้นะผมคุยกับนักเขียนหลายๆท่านท่านก็พูดแบบนี้เหมือนกันนะครับวันละหนึ่งชั่วโมงหรือเอาต่ำๆก็ครึ่งชั่วโมงนะตอนนี้คุณกุ้งให้สามนาทีห้านาทีเนี่ยต้องถือว่าเป็นลิมิตที่ต่ำมากๆนะแต่แต่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะไม่งั้นมันลืมจริงๆนะอ้าว
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ อืม <laughs> <laughs> ใช่ค่ะลืมค่ะ
จะว่าไปทำไมมีนะครับคือกลับไปอ่านย้อนหลังเนี่ยโอเคมันก็ได้ครับอ่านแต่สิ่งที่เป็นตัวหนังสือแต่ว่าอารมณ์มันไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมใช่
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณกุ้งว่านะครับคุณผู้ฟังถ้าจำได้นะมันจะมีอยู่ปีหนึ่งอะที่ชมนาทคือพูดง่ายๆไม่มีคนได้รางวัลนะครับแล้วก็เอ่อคือทางสำนักพิมพ์ประพันธ์สารก็ได้ร่วมกับสมาคมนักเขียนแล้วก็เอ่อเชิญท่านกรรมการมาพูดให้ฟังใหม่นะฮะซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากคนที่ส่งผลงานมามากเลยนะครับคืออยากจะมาฟังว่าเรื่องของตัวเองเนี่ยมีจุดบกพร่องตรงไหนใช่ไหมอันนี้ผมถามนิดนึงเรื่องที่ส่งมาคราวนั้นยังไม่ใช่ปล่อยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
อืม
อ่า รู้สึกจะเขียนเรื่องในม่านหมอก
ครับผม
แล้วก็ เจอกับท่านคณะกรรมการ
ก็คือกรรมการครั้งนั้นเนี่ยผมเล่าให้ฟังนะคุณผู้ฟังนะกรรมการครั้งนั้นเนี่ยก็จะมีท่านอาจารย์ววินิจฉัยกุลนะฮะรองศาสตราจารย์คุณหญิงวินิตาดิถียนต์นะครับศิลปินแห่งชาติอีกท่านหนึ่งก็คืออดีตนายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยคุณกนกวลีพจนปกรณ์กันไทยราชนะครับซึ่งท่านก็เรียกว่าทั้งสองท่านเนี่ยทำงานหนักมากนะครับในการคอมเมนต์ใช่ไหมคุณกุ้งเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าท่านคอมเมนต์อะไรอีกบ้างครับ
ค่ะ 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 อาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เอ่อ อย่างที่กุ้งจำได้ ก็คือในส่วนของกุ้งนี่คือ เอ่อ เขียนแบบไม่มีเว้นวรรคอะไรเลย
อ๋อ
ยาวต่อกันเป็นพืด <chuckles> อ่าน
ครับครับเออ
อ่านยากไม่เข้าใจ ตัวละครผิด
อืม
ๆถูกๆ
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะ อารมณ์ของเรื่องไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลย เราก็เลยว่าอยากไปฟังว่าในแต่ละท่านเนี่ย
ครับ
ท่านมี มีองค์ความรู้ มีในส่วนของเทคนิคในเรื่องของการเขียนนวนิยายยังไง อย่างเงี้ยค่ะที่เราจะเอามาปรับได้
ครับ
ซึ่งอย่างของคุณกนกวลีเนี่ย เล่าถึง อ่า นวนิยายที่ท่านเขียนถึงตัวหนึ่งที่ ที่ เอ่อ เขียนถึงขั้นว่าตัว ตัว คือตัวละครเนี่ยตายอะนะคะในในเรื่องที่เขียนแล้วรู้สึกอินถึงขนาดว่าจะต้องไปทำบุญตักบาตร
ครับผม ครับผม อ๋อ
ให้ อย่างเงี้ยค่ะ คือเรารู้สึกว่าเราขนลุก
ครับ
แล้วเราแบบว่า เฮ้ย เขียนได้จนรู้สึกขนาดนั้นเลยเหรอ ทั้ง ๆ ที่เป็นตัวละครที่ตัวเองเขียนขึ้นมาเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
เราก็เลยอยากที่จะเขียนได้แบบนั้นบ้าง เงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็ก็นำตรงเนี้ยกลับมา คือเขียนยังไงให้มันเข้าไปอยู่ในเนื้อ ในตัว
อา
ในแบบรู้สึกได้เลยว่าตัวนั้นน่ะมันมีชีวิตจริง ๆตัวละครตัวนั้นมีชีวิตจริง
ครับ
ๆเงี้ยค่ะ
คเออ
อือ ค่ะ เราอยากสัมผัสความรู้สึกอย่างงั้นได้บ้าง เงี้ยค่ะ
ครับผม
หรือในส่วนของท่านอาจารย์ววินิจฉัยกุลนี่ก็ คือเรา เรา ช ชื่นชมท่านอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นวิธีการเขียนหรือภาษาที่ท่านใช้ กุ้งว่ามันเป็นสิ่งที่มันมหัศจรรย์มาก ๆ เลย โดยเฉพาะภาษาเขียนน่ะค่ะมัน
ครับ
คือ คือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบ ชอบการอ่านงานที่มัน มันสละสลวยอยู่แล้วอะค่ะ
ครับผม
การใช้ถ้อยคำภาษา กุ้งว่าภาษาไทยนี่มัน มัน มันดีมาก
เอ
ๆ เลยค่ะ ที่แบบค่ะ
อๆ
อ่านแล้วแบบโดนใจ แล้วมันลึกซึ้งอะค่ะในส่วนขอ่ง
ใชๆครับผมนะน่าสนใจมากๆคุณผู้ฟังเนี่ยแหละฮะประสบการณ์นะผมเชื่อนะว่าวันหนึ่งในม่านหมอกเนี่ยจะกลับมาในรูปแบบใหม่ใช่ไหมครับคุณกุ้งครับ
ของความหมายที่ซ่อนอยู่ค่ะ ค่ะ <chuckles> จะ จะพยายามเอากลับมาขัดเกลาใหม่ <chuckles>
เอากลับมาเถอะครับเอากลับมาเถอะครับผมเชื่อว่าจากคอมเมนต์ของท่านกรรมการเนี่ยนะเราไม่ได้ทิ้งไปคือผมผมจะเสียดายมากถ้าคุณกุ้งทิ้งในม่านหมอกไปนะผมว่า
ค่ะ <chuckles>
แต่งตัวมันใหม่เนี่ยกลับมาผมเชื่อนะจะต้องมีคนชื่นชอบผลงานแน่ๆก็เหมือนกับปล่อยเนี่ยนะฮะนะไหนๆก็พูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมีตีพิมพ์แล้วเป็นตัวเล่มมีทั้งอีบุ๊กบน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออนไลน์นะแต่ยังไงผมก็จะขอคุณกุ้ง spoil ตัวเองนิดหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
<chuckles> สำหรับท่านผู้ฟังที่อาจจะยังไม่ได้อ่านนะครับ
<chuckles>
เรามาฟังคุณกุ้งว่าคุณกุ้งจะพูดถึงเรื่องเรื่องนี้ยังไงฮะมีจุดไหนที่น่าสนใจไหมหรือว่ามีจุดที่คุณกุ้งอยากจะเฉลยเผยอะไรให้เราฟังหรือเปล่าเชิญเลยครับ
<chuckles> ค่ะ จริง ๆ เรื่อง เรื่องปล่อยเนี่ยเป็นเรื่องที่ ที่เขียนขึ้นเหมือนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ค่ะ เป็นแรงบันดาลใจที่ได้จากบทเพลงอะนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็จะสอดแทรกในเรื่องของ ของความรักในรูปแบบของครอบครัวก็มีนะคะ แล้วก็ความรักในแบบ เอ่อ ของความสัมพันธ์แบบเพื่อน
ครับ
เงี้ยค่ะ
ครับ
รวมถึง เอ่อ หนุ่มสาวก็มีนะคะ แล้วก็เรื่องของความพลัดพรากที่เกิดขึ้นกับในชีวิต ซึ่งแต่ละคน เราทุกคนน่ะค่ะก็จะเจอไม่ว่าจะเป็นจากเป็นหรือว่าจากตายก็ตามอะนะคะ แต่ทีเนี้ยบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะ
อา
จะดูแลใจตัวเองได้ให้เข้มแข็งมากพอ เงี้ยค่ะ อย่างตัวเอกในเรื่องที่เป็นทอฝันเนี่ยค่ะ ก็จะใช้วิธีการเดินทางที่คิดว่าการเดินทางเนี่ยจะช่วยเธอได้
อ๋อ
แต่จริง
ครับ
ๆ แล้วทุกอย่างมัน มันอยู่ในใจเรา ต่อให้เราเดินทางไปไกลสักแค่ไหน
ใช่
แต่เราก็ยังยึดเรื่องนั้นเอาไว้อยู่อะค่ะ
ใช่
มันก็ยังทำร้ายจิตใจเราได้เรื่อย ๆ เหมือนเราถือเข็มเล่มหนึ่ง แล้วเราก็คอยแทงหัวใจเราอยู่เรื่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยมันเหมือนทำให้ สอนให้เราเข้าใจว่า สุดท้ายก็วาง แล้วก็ต้อง ต้องมีใครสักคนหนึ่งค่ะที่เราไว้ใจ
ครับ
อาจจะไม่ต้องจำนวนมากก็ได้นะคะ คนที่จะอยู่ข้าง ๆ เราเงี้ยค่ะ
ใช่
พร้อมที่จะแบบรับฟังเรา
อืม
ให้กำลังใจเรา อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะ
ครับ ครับ
จะสามารถผ่านตรงนี้ไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ในแบบ เอ่อ มิตรภาพอะค่ะอย่างทอฝันกับณิชา
ครับใช่ ใช่
อย่างเงี้ยค่ะที่
ครับผม
ที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยแต่
ครับ
แต่เขาพร้อมที่จะแบบดูแลซึ่งกันและกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผมเฮ้ย
อืมใช่
คุณผู้ฟังผมชอบมากเลยนะ คำพูดที่คุณกุ้งพูดมาเมื่อกี้เนี่ย มันเหมือนกับเราถือเข็มไว้ตลอดเวลานะ แล้วก็ทิ่มแทงจิตใจเราอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ
อืม
นะ น่าสนใจมาก ต้องไปดูครับว่าทอฝันจะก้าวข้ามอุปสรรคตรงนี้ไปได้แค่ไหนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การที่เธอไปอยู่บนดอยนะ
อือฮึ
นี่ผมแอบสปอยนะ เพราะผม
ใช่ค่ะ
ผมผมชอบมากเลยนะ
ๆ
บรรยากาศบนดอยนะครับ การไปเป็นครูอาสาใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม นะ
ๆ
ต้องไปอ่านครับ คุณผู้ฟังต้องไปอ่านครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านได้อ่านแล้วนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้อ่านต้องอ่านครับ เพราะว่าเราจะได้รู้วิธีคิดของนักเขียนด้วยนะครับ อ้าวไหนๆก็พูดมาถึงตรงนี้แล้ว
ค่ะ
เราคิดว่าวันหนึ่งในม่านหมอกจะกลับมาใหม่นะ แต่ว่าตอนนี้ผมถามคุณกุ้งนิดนึงนะว่า
ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้เขียนหรือเตรียมเขียนอะไรอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้เขียนนวนิยายอยู่ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเพิ่งเริ่มต้นอะนะคะ
อืม ครับครับ
ค่ะ แต่ว่าเรื่องที่เขียนเนี่ยก็ได้ไอเดีย ซึ่งจริง ๆ แล้วเวลาเราเดินทางเนี่ยค่ะ ด้วย ด้วยด้วยตัวเองทำงานวิจัยด้วย
ครับ
ก็จะมีโอกาสได้ไปเห็นพื้นที่ต่าง
ครับ
ๆ เงี้ยค่ะ
อืม
รวมถึงภูมิปัญญาต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นใน ในชุมชนชนบทน่ะค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็จะเอาเรื่องของการ อ่า ภูมิปัญญาเรื่องของการทอผ้าเนี่ยค่ะ
อา
เอามาเป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นโครงในเรื่องของการทำงานเขียน
ครับผม
ซึ่ง ซึ่งบางครั้งเนี่ยคนรุ่นใหม่อาจจะลืมในส่วนของภูมิปัญญาตรงนี้ไป อย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
เราก็อยากที่จะเอาตัวเนี้ยดึงขึ้นมาว่า จริง ๆ แล้วภูมิปัญญาที่มีอยู่ในบรรพบุรุษเนี่ย มัน มันมีคุณค่าอะค่ะ แล้วก็น่าจะต้องอนุรักษ์รักษาเอาไว้ค่ะ
ครับ อืม อืม
ก็อยู่ในช่วงที่เริ่มต้นค่ะ
อยู่ในช่วงเริ่มต้นนะ ยังบอกชื่อเรื่องไม่ได้
ใช่ค่ะ
ยังบอกอะไรไม่ได้รู้แค่นี้อยากอ่านแล้วครับ
<chuckles>
ถามหน่อย เรื่องเนี้ยตั้งใจว่าจะเผยแพร่เมื่อไหร่ครับ?
อ่า จริง ๆ ก็ จริง ๆ ก็เขียนไว้ประมาณ ถ้าใน ก็น่าจะสัก ตอนนี้อาจ น่าจะสัก อีกสัก สองสาม เดือนเนี้ยค่ะ คิดว่าค่ะ
อืม ๆก็คงประมาณปลายปีนี้
แต่ยัง
หรืออย่าง สช้าที่สุดต้นปีหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ ๆใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กะว่าจะออกเป็นฉบับพิมพ์ หรือว่าออกเป็นออนไลน์ครับผม
อ่า ดูในส่วนของช่องทางนี้เดี๋ยวดูอีกทีค่ะว่า
อืมครับ
จะ ส น่าจะส่งไปตรงไหนยังไงเงี้ยค่ะ
ครับแต่ผมเชื่อนะคุณผู้ฟังนะ คุณกุ้งเนี่ยมี เอฟ ซี แล้วนะครับนะ ผมเชื่อว่ามีคนติดตามผลงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อาออกมานะ ต้องได้รับการต้อนรับจากผู้อ่านอย่างดีแน่ ๆ นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ฟัง เมื่อกี้ที่เราพูดไปนะว่าคุณกุ้งเป็นสายประกวดเนี่ยนะครับ ผมขอถามความเห็นคุณกุ้งนิดหนึ่งครับว่า
<chuckles> ค่ะ
มองยังไงกับเรื่องของการประกวดงานเขียนการประกวดวรรณกรรมทุกวันนี้ครับ
อือฮึ ค่ะ จริง ๆ กุ้งว่าในส่วนของการประกวดต่าง ๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการ งานเขียน หรือว่าวรรณกรรมต่าง ๆ เนี่ยค่ะ
ครับ
การประกวดมีข้อดีในเรื่องของการเป็นพื้นที่ที่เป็นโอกาสอะนะคะ ที่ทำให้เราได้มีโอกาสฝึกในเรื่องของการเขียนของเราเนี่ยค่ะ ที่มีคุณค่ามากที่สุดเลย อย่างเช่น ที่เราประกวดอย่างเขียนของชมนาทเงี้ยค่ะ หรือว่าที่อื่น
ครับๆครับผม
ๆ ก็ตามเนี่ย เอ่อ สิ่งที่มีคุณค่ามากคือการที่มีผู้ทรงคุณวุฒิมาอ่านงานเราอะค่ะ
อืม
ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็คือท่านทำงานเขียนอยู่ในแวดวงนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
เราจะ ถ้าเราเปิดใจอะค่ะ เราจะได้รับมุมมองดี ๆ เยอะมากที่จะเอามาใช้ในการปรับงานเขียนของเราให้ดีขึ้นเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นโอกาส
ครับ
แล้วก็มองให้เป็นพื้นที่ที่มันจะทำให้พัฒนางานเขียนของเราได้เรื่อย ๆ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ในส่วนของการ การทำงานประกวดอะนะคะ คือจริง ๆ นักเขียนเนี่ย ถ้าเราเขียนหนังสือเนี่ย
ครับ
เขียนและอ่านคนเดียวเนี่ย
อืม
มันก็จะได้แค่มุมมองความคิดของเราอะค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเราเปิดแล้วเราพร้อมที่จะรับฟังคำวิจารณ์ หรือว่าสิ่งที่เขาจะให้ข้อเสนอแนะกับเราเนี่ย เราจะได้มุมดี ๆ อีกเยอะมากที่จะมาทำให้งานเขียนของเรามัน
ใช่
มันแตกกิ่งก้านสาขาออกไปได้อีกเยอะเลยค่ะ
ใช่ๆๆเห็นด้วยเลยครับเห็นด้วยมาก
ค่ะเป็นประโยชน์จริง ๆ
ๆ เลยครับ มุมมองของคุณกุ้งตรงนี้เนี่ย ผมชอบมากนะครับว่าเปิดใจเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ
ใช้ได้ทุกสถานการณ์ครับ คือถ้าปิดใจ
อืม
ปิดตัวเอง ปิดกั้นเอาไว้แล้วก็แน่นอนครับ อะไรที่มันไม่ เปิดมันไม่ โฟลว์ มันไม่ มันไม่นั่นเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้ท้ายที่สุดมันก็จะวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ผม ผมว่าตรงนี้ทุกท่านเข้าใจดีนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ อีกอย่างหนึ่งเราคุยกับคุณกุ้งวันนี้เราได้ความรู้หลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ
มีอีกประเด็นหนึ่งครับคุณผู้ฟังครับที่ผมอยากจะชวนคุณกุ้งคุยตรงนี้ก็คือว่าจากที่เราฟังมาเนี่ยคุณกุ้งทำงานประจำ
ค่ะ
ทำงานพัฒนา ทำงานที่ต้องไปเดินทางนะ ทำงานที่ต้องเดินทางต้องไปพบเห็นผู้คนไปสัมผัสกับเรื่องของชุมชนอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
คุณกุ้งแบ่งเวลายังไงกับการเขียนนอกจากจะที่บอกว่าวันละสามนาทีห้านาทีแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีกติกาในใจไหมว่าเราจะแบ่งเวลากับการเขียนวันหนึ่งในยังไงครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่แบบต้องมีวินัยมากค่ะโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำอะค่ะ
ครับผม อืม
อ่า คือแบบบางทีมันก็อาจจะเกินจากนั้นได้นะคะหมายถึงว่าถ้าเรา
ครับผม
เราไฟเราติดเนาะมันก็จะทำได้เรื่อย
ใช่ๆ ๆ
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ขอให้ทุก ๆ วันเนี่ยได้มีเวลาที่เราจะ จะทำงานกับงานเขียนของเราตรงนี้น่ะค่ะ
ครับ
ให้ ให้แบบแต่ละวันเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้มันต่อเนื่องอะค่ะ
ครับ
อย่างทำงานประจำเนี่ยก็จะใช้เวลาช่วงกลางคืน เงี้ยค่ะ
ครับ
หรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์ อย่างเงี้ยค่ะ ที่เรา เราสามารถที่จะทำงานเขียนของเราได้ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย
ใช่
นักเขียนเนี่ยต้องให้เวลากับเรื่องของงานของตัวเองให้เยอะ เพราะว่าอันเนี้ย อย่างกุ้งเนี่ยมีบทเรียนชัดมากที่บอกว่าทิ้งร้างไปเลย
ครับ
ไปเป็นหลายอาทิตย์
อ๋อ
หลาย เป็นเดือนเลยค่ะแล้วก็กลับมามันต่อไม่ติดค่ะ
ครับผม ใชๆ
มัน่นึกไม่ออกว่าอารมณ์ของตัว ละครตัวนั้นมันเป็นยังไง
เออ ครับ
คาแรกเตอร์เป็นแบบไหน มันต้องเริ่มใหม่หมดอะค่ะซึ่งซึ่งมันเสียเวลา
โอ้โฮ
เงี้ยค่ะ
ใช่ ๆ ผมว่าเนี่ย
ค่ะตัวนี้ก็เป็น เป็นวินัยที่เราต้องฝึกค่ะ
ครับ ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยคุณผู้ฟังครับ วินัยในตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียนหรืออะไรก็ตามนะครับโดยเฉพาะที่คุณกุ้งพูดมาเมื่อกี้นะ
ใช่ค่ะ
คำว่าต่อไม่ติดเนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับ
<chuckles> จริงค่ะ
ต่อให้กลับมานั่งอ่านใหม่นะ อารมณ์มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับ นะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างนักเขียนหลายๆท่านที่เราคุยมาเนี่ยนะครับ คือท่านจะมองภาพใหญ่ก่อนเลยนะ ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยมาเขียนซอยใช่ไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
คุณกุ้งก็ใช้วิธีนั้นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะๆ ใช่ค่ะ คือ คือเวลาเราวางโครงเรื่องอะค่ะ เราก็จะ
ใช่
เราจะเห็นว่า อ๋อ เรื่องของเรามันจะดำเนินไปจุดเริ่มต้น
ครับ
อ่า ดำเนินไปแบบไหน แล้วก็ตรงจบเรื่องจะเป็นประมาณไหน
ครับ
แต่ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อย ค่อยใส่
ใช
รายละเอียดเข้าไปอีกทีหนึ่งในช่วงที่เราดำเนินการเขียนเนี่ยค่ะมันก็จะมอง
่ ครับ
มองเห็นเป็นภาพใหญ่ก่อนเหมือนกันค่ะ
ใช่ ครับ เนี่ยดีมากเลยครับคุณผู้ฟังครับ คุยกับคุณกุ้งวันนี้ได้สาระต่างๆมากมาย ได้มุมมองเยอะแยะเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว ไม่อยากรบกวนเวลาพักผ่อนของคุณกุ้งครับ เผื่อว่าคุณกุ้งจากนี้จะเอาไปเวลาไปเขียนเรื่องที่เตรียมเอาไว้ต่อนะฮะ
ค่ะ <chuckles>
เอาเป็นว่าตอนนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับ
ค่ะค่ะ
คุณผู้ฟังครับ อยากจะขอกำลังใจคุณกุ้งครับ ถึงคนที่เป็นนักเขียนหรือคนที่เป็นนักอยากเขียนรวมถึงอยากจะฝากอะไรถึงผู้อ่านเชิญเลยครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ จริง ๆ ถ้าเราอยากเป็นนักอะไร ก็ต้องลงมือทำในสิ่งนั้นอะนะคะ
ใช่ครับ
อยากเป็นนักคิดเราก็ต้องคิดวิเคราะห์อะเนาะ
ครับ
อยากเป็นนักชิมเราก็ต้องไปตระเวนชิม อยากเป็นนักเขียนมันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการลงมือเขียนน่ะค่ะ
ครับ
คือว่าถ้าเราคิดอย่างเดียวเนี่ย เราไม่ลงมือเขียน เราก็จะไม่รู้ว่าเราทำได้หรือไม่ได้ในแบบที่เราคิด อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่พอเราเห็นผลงานเขียนของเราเนี่ยเนี่ย อย่าลืมที่จะแบบว่าเปิดให้คนอื่นได้เข้ามามีโอกาส อ่า อ่านงานเขียนของเราด้วย ทุกวันเนี้ยโลก โลกของ Social มันมัน
ใช่ครับ
มันใกล้ตัวเรามากนะคะ
ครับ
การเขียนอย่าง อย่างของกุ้งเนี่ย กุ้งตั้งไว้ว่า หนึ่ง รูปกับ หนึ่ง ข้อความ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่ง
อืม
อา นี้คือในเฟซบุ๊กอะนะคะก็จะมี
ครับผม
เราก็จะเลือกรูปที่เราชอบ รูปที่เราได้แรงบันดาลใจ หรือเห็นพลัง
อา
หรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะเขียน
ครับ ๆ
ทีเนี้ยคนมาอ่านเฟซบุ๊กเราเนี่ย เขาจะเป็นเสียงสะท้อนให้เราได้อย่างดีเลย บางคนถ้าเขาชอบเนี่ย เขาก็จะมีคอมเมนต์ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะสามารถใช้ตัวนั้นเนี่ยมาปรับในส่วนของคำพูด หรืออะไรอย่างงี้ของเราได้อะค่ะ
ครับ
ก็อยากให้กำลังใจกับคนที่อยากจะเขียน เขียนเลยค่ะ
ครับ
เขียน เขียนไปเถอะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวสิ่ง สิ่งที่เราฝึกบ่อย ๆ มันจะทำให้เรามี มีทักษะ แล้วก็สามารถที่จะทำงานเขียนที่มัน มันถูกใจเราได้ในสักวันหนึ่ง แต่ แต่ก็อย่าลืมที่จะ ที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้หาพื้นที่ในการที่จะปล่อยงานเขียนของเราออกไปด้วย
ครับ
ให้คนอื่นได้ ได้อ่านงานเขียนของเราด้วยนะคะ
ครับ ดีมาก ๆ เลยครับ และยิ่งทุกวันนี้นะครับ โลก Social โลกของการสื่อสารเปิดกว้างขึ้น โอกาสที่เราจะได้เผยแพร่ความคิดของเราให้คนอื่นก็กว้างขึ้นมากขึ้นโอกาสที่คนอื่นจะเข้าถึงวิธีคิดของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เข้าถึงผลงานของเรา แม้ว่าอาจจะเป็นแค่เบื้องต้นเนี่ย ก็ยังมีโอกาสมากขึ้น เปิดกว้างมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมว่าสิ่งที่คุณกุ้งพูดมาเนี่ยเป็นโอกาสทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ
และวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณกุ้ง กชกรจริงนะครับ ที่ให้เวลากับเราแม้ว่าจะเป็นช่วงสั้นๆนะ แต่ว่าเราได้สาระเราได้มุมมองต่างๆมากมาย เป็นกำลังใจให้ในการเขียนงานที่กำลังเขียนอยู่นะฮะ แล้วก็เราจะรออ่านนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คิดว่าไม่นานจากนี้อาจจะอย่างเร็วน่าจะสิ้นปีนี้หรืออย่างมากก็ต้นปีหน้านะครับ ยังไงถ้าออกผลงานแล้วส่งข่าวเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะช่วยประชาสัมพันธ์นะครับผม
ได้เลยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับ
ค่ะ
รักษาสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ